ส้มโอ เป็นไม้ผลที่สำคัญทางเศรษฐกิจ และสามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่จังหวัด Phichit เป็นอย่างมาก พื้นที่ปลูกส้มโอของจังหวัด Phichit มีประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยสาม ไร่ หรือประมาณ เก้าร้อย ครัวเรือน ปลูกมากที่สุดในพื้นที่อำเภอโพประทับช้าง พันธุ์ที่นิยมปลูกและสร้างรายได้ คือ พันธุ์ขาวแตงกวา พันธุ์ทองดี และพันธุ์ท่าคอย จังหวัด Phichit จึงได้มีการส่งเสริมการผลิตส้มโอในรูปแบบเกษตรแปลงใหญ่ เพื่อแก้ไขปัญหาด้านการตลาด และการลดต้นทุนการผลิต และได้คัดเลือกพื้นที่ที่มีศักยภาพในการผลิตส้มโอคืออำเภอโพประทับช้าง เนื่องจากเป็นแหล่งผลิตส้มโอขนาดใหญ่ของจังหวัด Phichit มีพื้นที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามร้อยหกสิบเอ็ด ไร่ ส่งออกไปยังต่างประเทศอาทิ ประเทศจีน เวียดนาม และตะวันออกกลาง เป็นสินค้าที่มีมูลค่า สามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่ ปีละไม่ต่ำกว่า หกร้อย ล้านบาทต่อปี ซึ่งมีพื้นที่เป้าหมายในรูปแบบเกษตรแปลงใหญ่ส้มโอจำนวน เก้าร้อยแปดสิบสาม ไร่ เกษตรกรผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน แปดสิบเจ็ด ราย โดยให้เกษตรกรรวมกลุ่มการผลิตเป็นแปลงขนาดใหญ่ที่มีเกษตรกรเป็นผู้จัดการพื้นที่ เป็นผู้บริหารจัดการ ให้เกษตรกรมีความสามารถในการผลิต โดยใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสม เพื่อให้ได้สินค้าที่มีคุณภาพ ต้นทุนการผลิตต่ำลง สอดคล้องกับความต้องการของตลาด ส่งผลให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น ตลอดจนการบูรณาการหน่วยงานภาคีต่างๆที่เกี่ยวข้อง ในการพัฒนาระบบการผลิต การตลาด ตามการวิเคราะห์ห่วงโซ่อุปทาน โดยเน้นการพัฒนาคนพื้นที่สินค้า แนวทางการดำเนินงานผลิตส้มโอ ในรูปแบบเกษตรแปลงใหญ่ของจังหวัด Phichit ได้มีการบูรณาการหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ หน่วยงานภาคีที่เกี่ยวข้อง ภาคเอกชนและภาคประชาสังคม ตลอดจนมีการดำเนินการปรับโครงสร้าง รวมถึงกระบวนการผลิต ตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ คือ ต้นน้ำ การรวมกลุ่มการผลิต การซื้อปัจจัยการผลิตร่วมกัน กลางน้ำ การลดต้นทุนการผลิต โดยการวิเคราะห์ดิน เพื่อการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน การใช้สารชีวภาพ หรือชีวพันธุ์ ในการลดการใช้สารเคมี และการบริหารจัดการศัตรูส้มโอแบบผสมผสานหรือ ไอ พี เอ็ม การเพิ่มผลผลิต การตัดแต่งกิ่งในช่วงที่เหมาะสม และการวางแผนการผลิตนอกฤดูเป็นต้น สำหรับการเพิ่มคุณภาพผลผลิต โดยการอบรมเกษตรกร ผลิตตามมาตรฐาน จี เอ พี ส้มโอ จังหวัด Phichit มีเกษตรกรที่ได้รับมาตรฐาน จี เอ พี ส้มโอทั้งหมด แปดสิบเอ็ด ราย เก้าสิบ แปลง พื้นที่ แปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ไร่ อำเภอโพประทับช้าง มีเกษตรกรที่ได้รับ จี เอ พี ส้มโอจำนวน แปดสิบ ราย พื้นที่ แปด ร้อยเจ็ดสิบสี่ ไร่ เทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้ได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น ต้นทุนต่ำลงไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อไร่ และราคาจำหน่ายสูงขึ้น ตามความต้องการของตลาด โดยราคาส้มโอส่งออกตลาดต่างประเทศ ราคาณเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ส้มโอพันธุ์ขาวแตงกวา ราคา สี่สิบห้าถึงหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม พันธุ์ทองดี ราคา สี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พันธุ์ท่าคอย ราคา สิบห้าถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาภายในประเทศ ณ เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ส้มโอพันธุ์ขาวแตงกวา ราคา ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พันธุ์ทองดี ราคา สิบแปดถึงยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พันธุ์ท่าคอย ราคา แปดถึงสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม นอกจากเกษตรกรจะจำหน่ายผลสดแล้ว ยังมีการนำส้มโอมาแปรรูปจำหน่ายเช่น ส้มโอแก้วสี่รส ทำให้เกษตรกรลดการสูญเสีย และมีรายได้เพิ่มขึ้น ปลายน้ำ การสร้างเครือข่าย เชื่อมโยงตลาดออนไลน์ มีการคัดเกรดและพัฒนาบรรจุภัณฑ์ เพื่อจำหน่ายในประเทศและต่างประเทศ เกิดเครือข่ายผู้ผลิตส้มโอคุณภาพดี มีการส่งออกส้มโอเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ของผลผลิตส้มโอทั้งหมด จังหวัด Phichit ได้มีแผนการพัฒนาพื้นที่ปลูกส้มโอดังนี้ โครงการก่อสร้างศูนย์เรียนรู้ โครงการพัฒนาสวนใหม่ มีพื้นที่เป้าหมายเกษตรกรจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ไร่ โครงการพัฒนาสวนเก่า เป้าหมายเกษตรกรปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สามร้อยหนึ่งจุดห้า ไร่ พัฒนาสวนเก่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สามร้อย ไร่ โครงการวิจัยสารสำคัญในส้มโอท่าข่อยเมือง Phichit โครงการปลูกส้มโอระยะประชิด ผลการดำเนินงานผลิตส้มโอในรูปแบบแปลงใหญ่ เกษตรกรมีผลผลิตเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งจุดห้า ตันต่อไร่ เป็น สอง ตันต่อไร่ ผลผลิตเพิ่มขึ้น คิดเป็นร้อยละ สามสิบสาม ต้นทุนการผลิตส้มโอ สองหมื่นสองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทต่อไร่ในปีแรก ในปีถัดไป ต้นทุนการผลิตเฉลี่ย เก้าพันหกร้อยห้าสิบสี่ บาทต่อไร่ต่อปี หลังเกษตรกรเข้าร่วมโครงการแปลงใหญ่ ต้นทุนการผลิตลดลงเหลือ แปดพันสี่ร้อยสามสิบแปด บาทต่อไร่ต่อปี ต้นทุนการผลิตลดลงคิดเป็นร้อยละ สิบสองจุดหก นับว่าการผลิตในรูปแบบเกษตรแปลงใหญ่ เป็นอีกแนวทางหนึ่งในการแก้ปัญหาของเกษตรกรได้ ในเรื่องของการลดต้นทุนการผลิต การเพิ่มผลผลิต และผลิตสินค้าให้มีคุณภาพ สอดคล้องกับความต้องการของตลาด ซึ่งกรมส่งเสริมการเกษตร โดยสำนักงานเกษตรจังหวัด Phichit และสำนักงานเกษตรอำเภอ รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีแผนขับเคลื่อนเกษตรแปลงใหญ่อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดผลเป็นรูปธรรมและยั่งยืนต่อไป